แอบส่องโครงการผู้ใหญ่เพื่อเป็นทางเลือกในการเลือกซื้อครับ ผู้ใหญ่นิตยาครับนี่ฮะทำบ้านนะ หลังนี้หลังใหญ่นะ ข้างหลังนี้ก็แบ่งเป็นช่วงครับข้างหน้าก็ประมาณสองเมตรห้าสิบ ตรงกลางสาม สาม หก เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ดประมาณลึกประมาณสิบเอ็ดเมตรห้าสิบกว้างก็ประมาณหกเมตรครับท่านผู้ชมนี่ฮะโครงการผู้ใหญ่ ให้ดูครับให้ดู นะครับแอบส่องแอบส่องนี่คือส่องข้อดีข้อเสียนะครับคนไหนเชื่อซื้อนะฮะ ก็ลองดูผู้ฝีมือผู้ใหญ่ครับท่านผู้ชม ยายนิตยาครับถือว่าโอเคครับเดี๋ยวก็จะทำฝาเฟียมให้ครับนี่ปืนไปในบ้านนะฮะ โอ้โห นะฮะหลังใหญ่นะท่านผู้ชมหลังใหญ่ สนใจก็โทรมานะฮะผู้ใหญ่นิตยา นะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ระดับเดี๋ยวคำนวณใหม่ฮะ สองเมตรห้าสิบ นะสองเมตรสองเมตรห้าสิบ อ่ะน่าจะเป็นห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ช่วงนี้สามสามหก ช่วงนี้สามนะเมื่อกี้ผมบอกสองเมตรห้าสิบนี่ขอโทษนะสาม สามหกเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าสิบ สิบเอ็ดห้าสิบนะสิบเอ็ดห้าสิบนี่บันไดหลอกนะยังไม่เสร็จนะครับ นี่บันไดหลอก ของผู้ใหญ่นิตยาครับคนไหนสนใจก็ มาดูได้นะฝีมือลุงชายนะหลังนี้นะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูฝีมือดีระเบียงก็สามคูณ อ่าสามคูณหก นะ ห้องนอนนะห้องนอนไม่กั้นนะครับก็ขนาด หก คูณหกนะครับนี่ฮะ สุดยอดฝีมือฮะ บ้านของผู้ใหญ่นิตยาครับคนไหนสนใจหลังนี้นะครับก็ ก็โทรมาครับโทรมาฝาเฟียมนะวางรอดนี่แน่นเป๊ะเลยท่านผู้ชมหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนนะฮะ นี่ฮะสรุปหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนใหญ่ไม่รู้กั้นไม่กั้นนะผมยังบอกไม่ได้ต้องคุยกันนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้ห้องครัวครับอาจจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องด้วยครับตัดเป็นห้องน้ำคุยกันนะฮะสูงหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ มาโครงการผู้ใหญ่นิดมาดูบ้านโอ้โหหลากหลายเลยท่านผู้ชม นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ